สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้เรามาพบกันเช้าหน่อยนะครับ9โมงครึ่งกว่าๆนะครับ ตลาดยังไม่เปิดนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ เซ็ตก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 1,462.48 จุดนะครับ MAI ก็ 322.93 จุดนะครับ วันนี้เราก็จะไปดูของ ดูเพื่อเก็งกำไรในวันถัดมาก็คือวันนี้นั่นแหละครับ ที่ตลาดกำลังจะเปิดนะครับ อันดับแรกก็ไปดู NVDR ของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ล่าสุดของ NVDR ก็จะเห็นว่า GTV นี้พุ่งทะลุเข้ามานะครับ อยู่ที่ 6.12 million นะครับ ราคาที่ 0.12 นะครับ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ GTV ซึ่งก็คือตัว UPA เก่านะครับ ตัว UPA เก่านะครับ ตัว GTV ที่พุ่งขึ้นมาเพราะว่า เขาเป็นตัวที่เล่นคริปโตนั่นเองนะครับ คือเป็นตัว เขาเรียกอะไร เป็นตัวขุดคริปโตนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเมื่อ GTV เข้ามาก็แสดงว่าคริปโตราคาพุ่งขึ้นนะครับ ก็ไปลองดูกันนะครับ ทีนี้นะครับพอเราดูตัวนี้เสร็จเราก็จะไปดูตัว most active volume เมื่อวานนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นการ top money in ของเมื่อวานที่นักลงทุนเก็งกำไรล่าสุดเข้ามา ปรากฏว่า เช้านี้ปรากฏว่าไม่มีนะครับ <laughs> ไปดูตัว อื่นๆที่มีแล้วกัน ก็เอาเป็นตัว top gainer แล้วกันนะครับ ปรากฏว่ายังไม่มีนะครับ ก็เพราะว่าราคายังคงไม่เกิดขึ้นมานั่นเองนะเพราะว่า เราเปิดขึ้นมาเร็วไปหน่อยนะครับ เขาก็ยัง reset ทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเช้านี้เราก็จะไปสแกนแล้วกันนะครับ สแกนเพื่อดูจังหวะของ หุ้นแล้วกันนะครับ สแกนดูนะครับจาก condition ที่เคยตั้งเอาไว้นะครับว่า สแกนอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตลาดกับตลาดเราจะใช้ตลาดเซ็ตกับตลาด MAI นะครับ แล้วก็ ราคาตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปถึง 30 35 บาทนะครับ ส่วน volume ก็ volume ตั้งแต่ 2 250,000 K นะครับ เอาย่อลงมาหน่อยหนึ่งใกล้กันนะครับ เอาเหลือแค่ 9,000 นะครับ 9,000 นะครับ อาจจะได้ง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็มี ADX นะครับ ตั้งแต่ 0.001 ขึ้นไปถึง 50 มี MACD ตั้งแต่ 0.001 ถึง 100 นะครับ แล้วก็มี Real Body ปิดสีเขียวนะครับ กด save แล้วก็กด Run Scan ขึ้นมานะครับ จะมีไหมนะนะครับ โอเคมีนะครับ เราก็จะต้องไล่นะครับ เอาราคาต่ำสุดขึ้นสูงสุดแล้วกันนะครับ ราคาต่ำสุดขึ้นสูงสุดก็ราคาต่ำสุดก็อยู่ที่2 บาทนะครับ ก็คือตัว วีบ้านี่นะครับ เราก็เห็นแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเป็นจังหวะขาขึ้นเราก็ใส่ indicator ของเราเข้าไปนะครับ ใส่ indicator นะครับ ก็จะมีเส้น200วันนะครับให้เห็นสีขาวนะครับ จังหวะก็กำลังดีดกลับขึ้นมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัว วิภาวดีนี่นะครับ ราคากำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับสำหรับวิภาวดีนะครับ ก็ถ้าเกิดสามารถพุ่งพ้นผ่านเส้น200วันขึ้นไปได้นะครับราคาจะ ดึงจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วตัวนี้เราจะทำยังไงนะครับก็ถือว่าต้องเก็งกำไรต่อไปนะครับสำหรับวิภาวดีนะครับ เห็นได้ว่าจังหวะขาขึ้นทั้งสิ้นเลยนะครับเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RSI ชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับแล้วก็ OBV ชี้ขึ้นนะครับ รอแค่ volume เข้ามาแค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นก็ ตัวนี้เราก็ลองดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะมันจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปนั่นเองนะครับทำกำไรให้กับนักทุนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัว JSP นะครับ JSP เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับราคากำลังพุ่งขึ้นนะครับแล้วก็ จังหวะกำลัง sideway ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น RSI นะครับ ไม่ว่าจะเป็น RSI นะครับชี้ขึ้นไปเกือบชน Overbought MACD ยืนเหนือเส้น zero นะครับแล้วก็ OBV ก็ sideway up ขึ้นไปแล้วก็มี volume เข้ามานะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปวันนี้ก็มีโอกาสทำกำไรขึ้นต่อไปสำหรับ JSP นะครับ ถัดมานะครับตัว Tech TEGH นะครับ ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับเห็นได้จากราคากำลังพยายามพุ่งขึ้นเหนือเส้น200วันนะครับ ราคาอยู่ที่ เส้น200วันอยู่ที่ 3.31 นะครับแต่ราคาล่าสุดอยู่ที่ 3.30 นะครับเพราะนั้น ถ้าตัวนี้จะเป็นจังหวะขาขึ้นราคาต้องพุ่งเลยเส้น200วันขึ้นไปให้ได้นะครับ แล้วการบีบตัวเข้ามากันเพื่อให้ราคาเลือกข้างยืนเหนือฝั่งขาขึ้นราคาจะ sideway ขึ้นไปนะครับถือว่าตัวนี้เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับเห็นได้จาก volume เข้าเล็กน้อย RSI ชี้ไปทางข้างถึงชี้ขึ้น MACD ชี้ไปทางข้างถึงชี้ขึ้น OBV sideway เช่นเดียวกันนะครับ ยืนยันเป็นจังหวะขาขึ้นด้วย parabolic SAR อยู่ด้านล่างนะครับเพราะนั้นทำกำไรต่อไปนะครับ ถัดมานะครับข้ามตัว Sony 80 เพราะว่าตัวนี้เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นั่นเองนะครับ ข้ามมาก็จะเป็นตัว Sun นะครับ จะเป็นตัว Sun นะครับ Sun นี้ก็ยังถือว่าตอนนี้ราคาย่อลงไปนะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ เพราะอะไรครับ จากจังหวะกำลังบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ราคาเลือกข้างเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นขาลงเราก็มองข้ามไปแล้วกันนะครับ แต่กลับไปดูตัว GTV อีกทีหนึ่งนะครับ GTV นะครับว่าจะเป็นแนวโน้มใดนะครับ GTV นะครับราคาพยายามจะพุ่งขึ้นเลยเส้น2และวันนะครับ ตอนนี้ราคาก็กำลังไปแตะหรือไปทดสอบเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับ ราคานะครับ พุ่งมาเลือกข้างเลยอยู่กึ่งกลาง Bollinger Band แล้วกำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้วันนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ เพราะว่า volume มี volume เข้านะครับ RSI Sideway ด้านข้าง MACD พยายาม Sideway ไปด้านข้าง OV เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะลงทุนวันนี้เราก็แนะนำว่าควรจะมอง GTV เข้าไว้นะครับ เพราะว่าเป็นจังหวะที่ ตัว BTC หรือตัวคริปโตกำลังมานะครับ เพราะนั้นราคาของ GTV จะค่อยๆ พุ่งขึ้นไปชนเส้น2และวัน และพยายามยืนเหนือเส้น2และวันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำ GTV นะครับให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับในเช้าวันนี้นะครับ ก่อนที่ตลาดจะเปิดกัน ไว้พบกันในคลิปที่เด็ดถัดไป อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ ขอบพระคุณที่ท่านกรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ